สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการแทรกความรู้และการเพิ่มเสียงจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ
อันดับแรกนะครับให้เราเลือก layer ที่ 2 นะครับ layer เกมนะครับ จากนั้น insert new object นะครับ เลือก sprite ตั้งชื่อว่า box เราจะนำบล็อกของเราเข้ามาก่อนนะครับ insert คลิกหนึ่งครั้งเหมือนเดิมเลยดาวน์โหลด จากนั้นปรับขนาด เมื่อได้บล็อกแล้วนะครับ เราจะนำตัวเลือกของเรานะครับ ก็คือกขคงเข้ามาด้วยนะครับ กด insert เหมือนเดิมเลย sprite ตั้งชื่อว่า A insert ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จะนำมาให้ครบนะครับกขคง ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อก่อน N D จากนั้นเมื่อได้แล้วนะครับ เราจะมาจัดวางในหน้า Layout ของเรานะครับ จากนั้นให้เรานำก้อนหินนะครับ เพื่อให้ตัว player ของเราสามารถขึ้นไปเลือกกขคงได้นะครับ โดยการกด Ctrl ค้างไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ ลาก จากนั้นเมื่อจัดวางเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำข้อสอบของเรานะครับ เมื่อตัว player ไปชนกับตัวบล็อกนะครับ จะให้แสดงข้อสอบของเราขึ้นมาบนนี้นะครับ โดยการเพิ่ม layer นะครับ ตั้งชื่อว่า test test นะครับ จากนั้น insert new object เหมือนเดิมเลย เลือก sprite insert คลิกหนึ่งครั้ง ดาวน์โหลดข้อสอบของเราเข้ามานะครับ เปิด ปรับขนาดให้เหมาะสม เมื่อเรานำข้อสอบของเราเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำ Pop up you win เข้ามานะครับ เพื่อให้แสดงเวลาตัว player ของเราไปชนกับข้อที่ถูกต้องนะครับ จะแสดง you win ขึ้นมานะครับ โดยการเพิ่ม layer อีกหนึ่ง layer นะครับ ตั้งชื่อว่า bg you win นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายเหมือนเดิม insert new object sprite ตั้งชื่อว่า bg win insert เทสีสีดำนะครับ เราจะสร้างเหมือนที่เราสร้าง Game Over นะครับ จะคล้ายๆกันเลย ปรับขนาด จากนั้นปรับ opacity นะครับ ให้เท่ากับ 60 insert new object อีกครั้งหนึ่ง เลือก sprite ตั้งชื่อว่า frame win กด insert คลิกหนึ่งครั้ง ดาวน์โหลดภาพเหมือนเดิมเลย กดเปิด จากนั้น insert new object อีกครั้งหนึ่ง เราจะนำ btn button ของเมื่อเราชนะแล้วนะครับ ให้สามารถไปด่านต่อไปได้นะครับ btn 2 insert new object จากนั้น insert ไปอีกครั้งหนึ่ง เราจะเพิ่ม button ของกลับสู่หน้าหลักนะครับ btn home sprite insert คลิกหนึ่งครั้ง ดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อได้ปุ่มมาเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราจะให้แสดงสกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย ปิดตาของ bg win จากนั้น Ctrl C เปิดตา Ctrl V คลิกหนึ่งครั้ง ปรับขนาด จากนั้นปิดตาอีกครั้งหนึ่ง เลือก Text Ctrl C เปิดตา Ctrl V กดหนึ่งครั้ง ปรับขนาดฟอนต์ เมื่อได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะเขียนคำสั่งกันนะครับ ปิดตา bg win ก่อนเพื่อสะดวกในการดูนะครับ เลือก Event Sheet เมื่อ on start of layout นะครับ เราจะให้ layer ที่มีชื่อว่า bg win กับข้อสอบของเราซ่อนไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลาเรารันมันจะโชว์ขึ้นมานะครับ you win ดังนั้นเราต้องการให้มันซ่อนก่อนนะครับ โดยการเขียนคำสั่ง on start of layout เมื่อเปิด layout ขึ้นมา ให้ set system next set layer visible กด next ที่มีชื่อว่า bg win เครื่องหมายคำพูดขึ้นมา จากนั้นเลือก bg win กด enter จากนั้นเลือก invisible ให้มันซ่อน กด done add action อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเลือก system กด next set layer visible เหมือนเดิม กด next ให้ซ่อนข้อสอบของเรานะครับ ก็คือ layer test นั่นเอง invisible กด done เมื่อให้ซ่อนข้อสอบของเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา add event เลือก player จากนั้นกด next on collision with another object กด next เลือก object box โอเค done เมื่อ player ของเราไปชนกับ object ที่มีชื่อว่า box นะครับ เราจะให้อะไรเกิดขึ้นมา add action system กด next set layer visible กด next เครื่องหมายคำพูดขึ้นมา กด layer test enter กด done เมื่อ player ของเราไปชนกับ object ที่มีชื่อว่า box นะครับ เราจะทำการให้แสดงข้อสอบของเราก็คือ layer test นั่นเองครับ จากนั้น add event อีกครั้งหนึ่ง เลือก player กด next on collision with another object กด next เลือกกอไก่ โอเค กด done เมื่อ player ไปชนกับตัวกอไก่ให้อะไรเกิดขึ้นมา add action system เราจะ set layer visible ให้ layer ที่มีชื่อว่า pop up แสดงขึ้นมานะครับ done จากนั้นให้ player ทำการหยุดการทำงาน เลือก player กด next set enable กด next ให้ทำการ disable กด done เมื่อตัว player ของเราไปชนกับกอไก่นะครับ ให้แสดงหน้า Game Over ขึ้นมา และหยุดการทำงานของแพลตฟอร์ม ให้หยุดนิ่งนะครับ จากนั้นเราจะ Copy บรรทัดนี้นะครับ เพราะว่าของเรามี 4 ตัวเลือกนะครับ จะ Copy อีก 3 ตัวเลือกนะครับ จากนั้นกด Ctrl เหมือนเดิมเลย ลากลงมา 1 2 3 เมื่อเรา Copy มาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนจากกอไก่เป็นคอไข่นะครับ ตรงนี้ เลือก Object เป็น B โอเค กด Done จากนั้นข้อ B ก็เป็นข้อที่ผิดนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 19 คอควาย โอเค กด Done ตรงข้อคอควายตรงนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยน Set Layout ให้เป็น BG Win นะครับ เพราะว่าเป็นข้อที่ถูกนะครับ กด Double หนึ่งครั้ง จากนั้นเปลี่ยน Layer จาก Pop Up เป็น BG Win กดเครื่องหมายคำพูดขึ้นมา เลือก BG Win กด Enter กด Done บรรทัดที่ 20 เปลี่ยนจากกอไก่เป็นงองู โอเค ข้างหลังนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเป็นข้อที่ผิดนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเขียนคำสั่งนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ BG Win เปลี่ยน Parallax นะครับ ให้เท่ากับ 0,0 ครับ จากนั้นนะครับให้เรานำ Layer Test ของเรานะครับ ลากลงไปให้อยู่ที่ Layer ใต้ Pop Up นะครับ จากนั้นลอง Test Run Layout ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร จะเห็นว่าเมื่อ Player ของเราไปชนกับบล็อกนะครับ จะแสดงข้อสอบขึ้นมานะครับ จากนั้นลองไปเลือกตัวงองูดู เมื่อเลือกข้อที่ผิดแล้วนะครับ จะขึ้น Game Over นะครับ ลองเลือกข้อที่ถูกดูนะครับว่าจะขึ้นอย่างไร จะขึ้น you win พร้อมสกอร์ที่เราได้นะครับ ก็คือ 6 ครับ ต่อไปเราจะทำการเพิ่มเสียงนะครับ โดยการเลือกคลิกโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่ามี 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์ Sound กับไฟล์ Music นะครับ เป็นไฟล์เสียงนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะใส่ไฟล์ Music นะครับ จะเป็นเสียง Background นะครับ จากนั้นเลือกเสียงที่เราเตรียมไว้นะครับ ในส่วนของเสียงนะครับสำหรับโปรแกรม Construct 2 หลักๆก็จะรองรับได้ 2 ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ OGG กับ M4A ครับ จากนั้นกดเปิดได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ จะเห็นว่าไฟล์ของเรานะครับจะมีถูกข้างหน้าไฟล์นะครับ แสดงว่าไฟล์นี้สามารถใช้งานได้นะครับ จากนั้นกด Import ได้เลยครับ เสร็จแล้วกดโอเค เมื่อนำไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรานำ Object ที่สามารถเล่นเสียงได้ด้วยนะครับ โดยการ insert new object จากนั้นเลือก audio ครับ insert เมื่อนำเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปเขียน event sheet นะครับ เขียนคำสั่งนะครับ ไปที่บรรทัด 12 นะครับ เมื่อเปิด layout ขึ้นมานะครับ เราจะให้เล่นเสียงที่เรานำเข้ามานะครับ ก็คือ audio กด next เลือก play กด next จากนั้นจะเห็นไฟล์ของเรานะครับ ที่เรานำเข้ามานะครับ loop เราจะทำการ loop นะครับ เพราะว่าเป็นเสียง background นะครับ จากนั้น volume ของเราก็จะเท่ากับ 0 นะครับ กด done เมื่อได้แล้วนะครับ ลองรันกันดูนะครับ ว่าจะได้ยินเสียงไหมจะเห็นว่าเสียงของเรามาแล้วนะครับ
ก็จบลงไปแล้วสำหรับการสร้างเกม คลิปหน้าเราจะมาสอนในเรื่องของการส่งออกกันนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ